สวัสดีค่ะกราบสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกๆคนเนาะค่ะ
ครับ
รออยู่จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแอดยิมแอดแตงโมแอดไอกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับสายบุญนะครับเนาะครับหรือว่าลูกหลานครับองค์ปู่ชีพขาว องค์ปู่ตาและก็องค์ปู่ทุกพระองค์ครับที่ทางช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับมื้อนี้ครับบรรยากาศกับช่วง5 โมงนะครับกับฝนตกนะครับเนาะกับฝนตกมื้อนี้ครับแอดยิมแอดแตงโมแอดไอครับก็เอาแนวทาง
ค่ะ
ครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะหรือว่า FC ทุกทุกท่าน ครับผม ครับก็สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
ค่ะ
ครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับผม มื้อนี้ครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์เข้ามาเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับก็จะได้ครับเบิ่งได้ฟังเนาะครับว่า ครับปู่ไปบอกแม่ครู่ครับปู่ไป กระซิบแม่ครู่นะครับให้ไปหยิบลอตเตอรี่ตัวใดมื้อนี้ ครับครับมื้ออื่นนะครับก็มาแจ้งข่าวดีนะครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อวันที่9ครับสวัสดีครับคุณชัยชนะนะครับเนาะสวัสดีครับครับก็มีวันที่9ครับก็มีบุญผาป่าสร้าง
องค์ปู่พญานาคค่ะ
องค์พญานาคนะครับเนาะเก้าเศียรความกับศาลาครับที่พระอาจารย์ดวงดีเพิ่นกำลังสร้างอยู่นะครับก็ได้หลายเป็นพอสมควรแล้วแต่ว่าแอดบ่ได้ไปเบิ่งเทื่อดอกนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ไกลนะครับมีแต่ทางวัดเพิ่นมาส่งข่าวแล้วก็สร้างเสยเพิ่นบอกสู่ฟัง
ค่ะ
ครับผมมื้ออื่นเป็นวันที่9เป็นบุญผาป่านะครับเด้อ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนิง หนิงได้ครับเนี่ยหนิงต่อยซ้อยจุมาเนี่ย
มิงกุลวลาค่ะ
หนิงกุลวราติโอ้หนิงต่อยซ้อยจุอ่ะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม แล้วก็มื้ออื่นนะครับก็จะมี FC นะครับเพิ่นมาจากประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
สามีภรรยาครับเพิ่นแวะมาจุดธูปให้ปู่คารวะปู่นะครับเพิ่นได้เดินทางมาครับก็เป็น
ค่ะ
FC ของแอดยิมมาหลายปีอยู่ละครับเพิ่นมาแกล้งนะครับเนาะเพิ่นว่า ครับเพิ่นสีเฮ็ดลงท่านว่าซั่นเฮ็ดลงท่านข้าวสารFC อย่าพลาดเด้อครับ ครับถุงละกิโล ว่ามันจัก60ถุงนี่แหละ
ค่ะ
นะครับพร้อมกับสีนำข้าวสารข้าวเจ้านี่ครับไปถวายทางเมซี่เพราะว่าทางเมซี่เพิ่นก็ แบบว่าเพิ่นไปบิณฑบาตบ่ได้
ค่ะ
ครับผม บัดนี้แอดยิมก็ได้บอกว่าเอาไปถวายทางวัดส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถวาย FC ที่เพิ่นเดินทางไปส่วนหนึ่งครับเพิ่นก็ตกลงแล้วครับก็หลายพอสมควรนะครับเด้อครับสำหรับลงท่านที่ FC เพิ่นมาจากประเทศออสเตรเลียสองผัวเมียนะครับแตงโมมาแต่
ค่ะ
อำเภอ ครับทั้งจังหวัดสระแก้วครับจังหวัดสระแก้วเพิ่นเดินทางมาจุดธูปคารวะปู่ตอนนี้ครับเพิ่นบ่กลับบ้านเห็นหน้ายิ้มแล้วโอ้ยกลับบ่ได้ว่าซั่นว่าต้องเบิ่งยิ้มอีกมื้อนึงว่าซั่นว่าครับเพิ่นก็ไปรออยู่ทางวัดสาสนุบลไปเซารีสอร์ทแล้วก็ไปเตรียมข้าวสารครับFC ท่านใดสิเอาข้าวสารนะครับเด้อมื้ออื่นก็ไปเนาะครับเนาะครับเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดโรงทานข้าวสารครับผม พร้อมกับถวายวัดอีกสอบหนึงบุญนี้แตงโมสอบใหญ่นี่บ่แม่นสอบ5โลดิครับยิ้มบอกเอาสอบ50โลนะครับเป็นข้าวเจ้าครับก็สิแบ่งเบาทางวัดได้จักหน่อยครับพร้อมมื้ออื่นครับแม่ครู่ก็ให้แอดยิ้มกับแตงโมครับแก้น้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับน้ำดื่มที่ FC ร่วมถวายมานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับร่วมถวายมาไว้หัวเนาะ
ค่ะ
ครับแม่ครู่เลยบอกว่าแก้ไปไว้ทางวัดแบ่งให้ทางวัดได้ให้พระทั้งพระทั้งหยังเพิ่นได้สันน้ำแล้วก็ FC ที่เดินทางไปมื้ออื่นครับก็จะได้กินเนาะครับเนาะคือน้ำครับที่มาไว้หัวเอาไปมื้อนี้50แพ็ค แม่ครู่บอกว่าขึ้น50แพ็คแอดยิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ
บ่แน่แล้วค่ะครับ
ผู้ใดสิไปเสี่ยงโชคก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะครับคิดฮอดปู่หลายได้เบิ่งหน้ายิ้มก่อนครับคิดฮอดปู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่าน้ำก็เอาขึ้น4106ค่ะ
ครับน้ำเอาขึ้นรถคันทะเบียน4106ครับผมครับแอดยิ้มก็ได้ครับ
ค่ะ4106ก็ผ่านมาหลายรอบแล้วเนาะค่ะ
ครับนี่ยิ้มแตงโมนากน้อยแล้วก็แม่รัญญาเนาะครับ
ค่ะ
พอมาพอสั่งครับก็ช่วยกันขนน้ำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยเตรียมมื้ออื่นก็สิไปตั้งแต่เช้าว่าแม่ครู่ว่าย่านฝนตกว่าซั่นว่าครับเพราะว่ามื้อนี้กับฝนตกแห้งเด้ครับช่วง5
ค่ะ ค่ะ
โมงเนาะแตงโมเนาะ ครับผม ครับแล้วก็มีข่าวดีอีกข่าวหนึงครับพี่น้องใส่รูปอยู่ใส่ครับเหรียญปู่ตาสิมาเลยครับเด้อครับเป็นของปู่ตาเองครับ ปู่ตาออกเหรียญรุ่นแรกนะครับเด้อครับ
แล้วนะคะ
ครับเหรียญปู่ตารุ่นแรกครับรุ่นดอดอนะครับเนาะแล้วก็ไปยังก็เหรอ
หาแป๊บนึงค่ะ
ไอ้ดอดอยังก็
ดวงดี
บ่แม่นครับไอ้สายาปู่ตาครับ
อ๋อ รุ่น
รุ่นปู่ตา96เนาะครับ 69 ครับดอดอครับคือว่าดวงดีครับได้รุ่นนี้ไปก็คือว่าดวงดีดอดอปู่ตา69ครับสายาปู่ตาเหรียญรุ่นนี้ครับมีบ่หลายครับผมก็คือแม่คู่
69 ค่ะ ปูตา
ครับทางวัดศาสนุบลวรามสร้างขึ้นมาปู่ตาเฮ็ดพันเหรียญครับ
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ครับรุ่นแรกเนาะครับเนาะครับกำลังสี ไปเพิ่นเฮ็ดบล็อกกันยังเนาะครับครับสวยรู้เป็นรูปรอครับเป็นรูปรอครับผมรูปรอเป็นเหรียญปู่ตารูปรอได้ครับเด้ออันนี้ปู่ตาหัวตาอนุญาตครับให้เฮ็ดเหรียญรูปรอปู่ออกมาครับทางวัดทางหยังเพิ่นก็สิทำพิธีปลุกเสกอย่างดีเนาะแตงโมเนาะครับทางพระอาจารย์ดวงดีเพิ่นทาง
แม่นค่ะเยี่ยม
หลายครับครับปู่ตาอนุญาตแล้วครับแม่ครู่ก็เอามาให้ยิ้มเบิ่งมื้อเช้านี้ครับสวยงามครับมีบาร์โค้ดให้พร้อมเด้ครับมีบาร์โค้ดอยู่นั่น FC ก็คันให้เบิ่งแล้ว FC ก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะครับก็ไปเบิ่งครับถ้าได้โชคครับผม ดอรอนะครับ ปูตารุ่น69ว่าซั่นว่า พี่น้องฟังดีๆครับผมเป็นเหรียญรุ่นใหม่ครับถ้าได้โชคได้มันงวดนี้วันที่16ครับวันที่16กรกฎาคมนี้เฮากะสั่งจองไว้เลยครับผมเดี๋ยวบ่ทันเนาะครับแตงโมมาแล้วครับนี่นะครับเด้อครับจะเป็นเหรียญแบบนี้
จะเห็นบ่เนาะค่ะ
ครับผมครับเป็นเหรียญแบบนี้ครับชัดเจนบ่ครับนี่นะครับเด้อโอ้อันนี้บ่แม่นไอ้นั่นนะครับเอาใส่ละ
โอ้ย
ไอ้คือบ่เห็นของยิ้มคือบ่เห็นโอ้เห็นไปบัน
ก็รอแป๊บหนึ่ง
ครับแป๊บนึงนะครับเด้อ
เอียงเอียงนิดนึง เออเออโอ้ยแน่
นี่ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับเด้อใจเย็น
กดด้านหลังยิ้มจะชัดเจนค่ะครับหน้ากล้องไว้ด้านหลังให้ FC เฮาค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับ
ไม่ตัวนี้ข้างบนเออ
แป๊บนึงนะครับ
ค่ะกดไปด้านหลังค่ะชูด้านหลังมันจะชัดเจน
ครับแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงครับผม นี่นะครับเด้อ
น่า อ่า
ปูตารุ่น
ค่ะเป็นตาฮักค่ะ
69 ครับเป็นตาฮักบ่ครับเป็นตายิกบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ FC ทางช่องนี้เนาะค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ครับแป๊บนึงนะครับได้แคปหน้าจอไว้ครับFC ของแอดยิมนะครับเนาะ
เอาด้านหลังให้ด้านหลังจะมียิ้ม
ครับ
เลื่อนอีกนึงอันนี้ด้านหน้าไม่ใช่ใช่
อันนี้เป็นด้านหลังครับด้านหลังของ รูปรอปูนะครับเนาะเหรียญรูปรอปูครับ
ค่ะ
ครับกะล่อปูตาเนาะครับเนาะแอดยิมยังบ่รู้นะครับเด้อครับว่าปูตาเพิ่น สิให้บูชาจักบาทเนาะครับยังบ่รู้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่กับปูครับอยู่กับปูครับ
ค่ะ
ครับสวยงามครับจะมีสีดำสีแดงอมดำ และก็ สีแดงอมดำแล้วก็สีทองนะครับเนาะครับก็รอติดตามอีกเรื่องนึงไปเรื่อยๆครับแม่คู่หัวแต่เอาบล็อกไม้เบิ้งมานี่ครับผมบามีบาร์โค้ดนะครับก็อยู่ทองของปูครับมีบาร์โค้ดครับเฮาเบิ้งดีๆครับ บนเป็นวงกลมแดงๆพร้อมเดี๋ยวโอ้นี่ครับวงกลมแดงๆพร้อม
เสียยิ้ม
ครับผมเอารุ่นเอาตาพระตามาตั้งแต่โม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมปูตางามเกินค่ะโอ้รอดิครับผู้ใดบ่ยอมบ่รอบ่เข้าบนเขาล่างดิครับหนวดเข้าโอ้ยางสวยสวยงามครับหนวดงามงามผมยาวเด้ครับผมอันนี้ปูหัวตาอนุญาตนะครับได้ให้เป็นรูปรอครับผม เป็น ทองเหรียญไอ้รูปรอทองแล้วก็ ครับก็จะเป็น รูปรอทองแล้วก็สีแอดยิมบอกให้แม่คู่ครับเฮ็ดขึ้นมาครับเฮ็ดบล็อกมาบล็อกเงินกับบล็อกทองครับโอ้บ่แม่นครับบล็อกไอ้แดงร่มดำครับกับไอ้สีทอง
ค่ะ
ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับแอดยิมกันสิแกล้งไปเรื่อยๆครับผมเอาของแอดยิมก็เป็นสีแดงม่วงครับผม
ค่ะเพราะเป็นยังไงยิ้ม
ว่าเป็นยังไงบ่
ค่ะ
ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับผม ยังสวยงามครับแล้วสำหรับ FC นะครับที่เพิ่นมาจุดธูปคารวะ ปูชีพขาวนะครับเพิ่นเดินทางมาจากออสเตรเลีย ครับไอ คุณอนุ มาดโอ้เดี๋ยวรอติดตามไปเลยครับเด้อแอดยิมยังบ่รู้ว่าครับ ปู่ใส่บูชาเท่าใดเนาะครับแอดยิมยังบ่รู้ครับอยู่กับปู่ตาครับผม ทั้งช่องทั้งทีมงานก็บอกว่าได้ฮอดให้ฮอดมื้อเพิ่นพิมพ์เพิ่นสวดเพิ่นหยังแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็มาปู่ตาก็เลยทำพิธีสวดของปู่ตาอีกเทื่อนึง
ค่ะ
หลังจากทั้งวัดสาสนุบล สาสนุบลวรารามเพิ่นเสร็จพิธีปลุกเสกแล้วครับอันนี้ก็ต้องไปรอที่แตงโมได้เพราะว่าได้แบบมาแล้วครับก็ต้องไปเฮ็ดพิมพ์นะครับเนาะแล้วก็รอขึ้นมาปั้นขึ้นมาครับมี2แบบก็คือสีทองกับสีแดงสีแดงอมดำครับผม
ค่ะ ค่ะลมดำค่ะ
รวมดำครับผมก็เป็นสวยงามครับผมก็เบิ่งไปเรื่อยเฮาก็สาธุสาธุเอานี่แหละครับปู่ตาเป็น
ค่ะ ผู้ใดดวงดีค่ะก็จะเห็นเนาะค่ะบาร์โค้ดค่ะ
ครับบาร์โค้ดอยู่ช่วงสะดือเพิ่นครับเบิ่งได้ครับเด้อครับผมเอาอันนี้มาให้ FC แอดยิมมึงจะบึ้งให้กันช่วงนี้ครับเนี่ย
อ่า
ครับอันนี้เป็นบาร์โค้ดอยู่นะครับเนาะ ครับผมแป๊บนึง
ด้านหลังยิ้ม
ครับผมแป๊บนึง ครับเป็นบาร์โค้ดอยู่ช่วงนี้ครับเป็นตัวหนังสืออยู่กัน ครับ ครับ FC เห็นตัวใดก็ทักมาบอกกันยิมนะครับ ครับ ครับครับแม่ครู่ก็เอามาให้แอดยิมเบิ่งมื้อเช้านี่ละ
ค่ะ
ครับให้ลูกศิษย์ลูกหาเบิ่งเนาะครับเนาะครับว่าปูรอบ่ว่าซั่นว่าครับผมก็รูปรอคือเก่าล่ะปูหน้าทางดำคมคือเก่าครับครับผมสำหรับ ที่แม่ครู่เนาะครับ ให้ทิปที่ไอ้ FC ที่เดินทางมาจากออสเตรเลีย
ค่ะ
ครับหรือว่าปู่ตาก็ได้เนาะครับให้ทิปFC สองสามีภรรยาหรือว่าอ้ายกับเอื้อยเพิ่นครับก็คือตัวใดแตงโม60
60 90
90
แล้วก็ไอ้ฉายาของปู่ตา
สายาปู่ตา69ว่าซั่นว่าครับดอด69พี่น้องเฮาก็พิจารณาเอาสายาเพิ่นดอดอครับ69อันนี้คือบาร์โค้ด
69 ค่ะ ค่ะ
ครับปู่ตารุ่น69ว่าซั่นว่าครับผมเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับแล้วก็สำหรับ เขามาหลายไปนี่เขามาหลายเด้อผู้ใดอยากรู้ว่าครับแม่คู่ครับใส่ขึ้นรถนำกับท่าน
ค่ะ
ครับองครักษ์เพราะว่าไปหยิบลอตเตอรี่ด่วน
ค่ะ
ครับผม ครับเพราะว่าปูสั่ง แม่คู่นอนฝันกับเว้นกับแสกๆได้แตงโม
ค่ะยิ้ม
ครับยูจิโดดขึ้นรถนำกับท่านนะครับยูจิโดดขึ้นรถนำกับท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับเฝ้าหลายอย่ามันเบิดกวนว่าซั่นว่าครับเฝ้าเขามาครับของแอดยิมนี่500เนี่ยเอาแอดยิมครับสิให้เขามาเท่าไหร่ให้เขามาสีหลายๆก็เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ เซตอัพแล้วเซต
ครับ ครับเขามาสีหลายๆคนก่อนครับแอดเดียแอดยิมสีครับ เสลยฟังเนาะครับเนาะบอกให้ฟังว่าครับว่า ปู่ตาไปเข้าฝันกับเว้นกับว่ากับบ้านแสกๆให้แม่ครู่ไปหยิบลอตเตอรี่ตัวใดครับเห็นแต่เจยุกิครับโดดขึ้นรถกับท่าน นะครับเนาะเฝ้าหลายครับผมแม่ครู่เฝ้าหลายครับ แต่ว่าครับแม่ครู่ก็บอกไว้แล้วละเอาไปนำเสนอให้ FC ฟังเด้อว่าซั่นว่าครับ ครับใกล้แล้วครับเอา308ท่านแล้วครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะครับด่วนนะครับเด้อเฝ้าไปหยิบไปหาไว้ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวบ่ทันครับผม308ท่านเอ็ดแตงโมเท่าไหร่เนี่ยแต่แตงโมครับช่องใดนี่ครับนี่แตงโมข้างบน
อันนี้ของน้องไอ้ค่ะ
น้องไอโอ้น้องไอครับโอ้น้องแตงโมข้างบนนะครับเนาะครับครับสวัสดีครับ FC น้องไอครับคุณกิตติมา ศรีสุวรรณนะครับจากสุพรรณบุรีครับผมFC ไอแอดยิมเลยครับนี่ครับจุนีอย่างนี้ จารุณีครับ ชากุทนสวัสดีครับแอดยิมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับคิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับคิดฮอดคุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคนครับช่วงนี้ FC กำลังดำหน้า ครับบางท่านก็ไม่ได้เบิ่งคลิปเด้นี่ครับกำลังดำหน้าช่วยไอ้คุณแม่จ้อยไข่มดแดงก็สงสัยดำหน้าครับคุณแม่ข้ามหมากใหญ่มื้อได้ไปบ่
ค่ะ
ครับไปเด้อครับว่าไปยิ้มกับแตงโมครับน้องไอคิดฮอดเด้
ค่ะ
ครับผมคุณแม่กับหมากใหญ่คุณแม่จ้อยไข่มดแดงสิเนาะครับผมเคยไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับกลับไปครับFC คือสิได้เบิ่งบารมีเหรียญปูตาดอดอ รุ่น69วางสิละครับผมประมาณนี้เนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ
ครับปูตาสัวใส่ รอเหรียญมาธรรมดาเด้ครับเป็นรูปรอ
ค่ะก็หลายปีอยู่เนาะค่ะยิม
ครับหลายปีครับ
ค่ะ
ครับมีแต่ เป็นเหรียญหลวงปู่พี่บุญเนาะเป็นตัวแทนครับของเหรียญปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาครับแต่ว่าอันนี้เป็นองค์ปู่ตาเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับที่ปู่ตาให้แม่ครูเพิ่นออกเหรียญนะครับก็มีบ่หลายเหรียญดอกครับก็รอติดตามได้ยินข่าวว่าพันเหรียญเนี่ยมันบ่แตงโมพันองค์เนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ
ครับก็รอไปเรื่อยๆครับแอดยิมก็สิแกล้งไปเรื่อยๆครับแกล้งข่าวแกล้งหยังไปเรื่อยๆครับมื้ออื่นครับก็ได้ยินข่าวว่า ปูจับธูปให้แม่ครูแล้วเด้
ค่ะเพราะว่าปู่ให้แม่ครูเนาะค่ะเป็นผู้ปู่เรียกธูปให้แม่ครูไปจุดเนาะค่ะ
ครับให้ไป ครับ ครับปูเรียกธูปให้แม่ครูไปจุดอยู่หอปูตาเด้อครับเด้อจุดหม่องอื่นบ่ได้
ค่ะ
ให้ไปจุดอยู่หอปูตาว่าซั่น หอปูตาก็ 997ครับหอปูตา997ปูบอกว่ายับไปจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ยับไปจักหน่อย FC ยับไปจักหน่อยก็แล้วว่างเก่าๆนั่นเลยล่ะงวดที่แล้วมันผ่านเนาะพี่น้องเนาะครับมันไปเป็น98 ครับปูบอกว่ายับไปจักหน่อยยิ้มไปท่านว่าเฮากับพิจารณาเอาครับปูมาเข้าฝันจังได๋แอดยิ้มกับแอดแตงโมก็เว้าไปตามปูมาเข้าฝันนั่นล่ะครับผมแต่ว่าอย่าลืมครับงวดวันที่16กรกฎาคมพ.ศ.
ค่ะ
2567ครับปูตามาเข้าฝันเมื่อวานแอดยิ้มก็แจ้งบ่เด้ครับบอกว่ามายืมรถแอดยิ้ม
ค่ะ
คันทะเบียน4106ครับขอยืมไปแก้สมบัติมาแจกลูกหลานว่าซั่นว่าคันเอาคันอื่นมันได้หน่อย ครับเอาขั้นของยิ้มมาสั่นแตงโมครับไปค้นสมบัติน้ำปูรี่อยู่วัดป่าบ้านเมือดครับมาแจก FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าลูกหลานของปู่ว่าสั่นว่าค่อยได้ทั่วหน้าทั่วตาครับแต่รถคันของแตงแอดยิ้มนั่นครับมันแจแตงโมก็ได้3 ตันกว่าพุ่นเด้
ค่ะ
ครับเพราะว่าครับแล้วมันก็เสริมแหน่เสริมหยังเนาะแตงโมครับมันก็อาจได้หลายปู่ว่าเอาคันของยิ้มมาแล้วว่าสั่นว่าครับ คันของยิ้มก็คือ4106ปู่บอกว่าขนให้เต็มท้ายเลยว่าสั่นว่าFC ท่านใดครับ ครับเคยตามทะเบียนขั้นของแอดยิมก็ตามเด้อครับเพราะว่าจะเป็นที่ประเสริฐเนาะครับเนาะทั้งกลุ่มเพราะว่าครับผม
ค่ะ
ครับกับตะกี้กระเที่ยวมาดูครับเพราะว่าเข้ากับช็อตพร้อมกันประมาณ2 งวด3 งวดครับครับแต่หรือว่าอันใดก็พี่ยังก็ไอ้ครูมากครับพี่มงคลชัย
อ๋อคุณมงคลใจ
ครับพี่แท็กซี่ไหม
ค่ะพี่พงเดช
พี่พงเดชเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ คันจะมีเงินเติมน้ำมันก็ขี่รถคันของยิมเด้อวันนี้ก็ได้
ค่ะ
เติมไปเนี่ยครับทะเบียนของยิมมานะ
ค่ะทั้งพี่พงเดชแล้วก็ไอ้เฒ่าแก่ถั่วงอกเนาะค่ะ
ค่ะเฒ่าแก่ทั่วงอกพร้อมเฒ่าแก่ทั่วงอกท่านกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
อยู่อำเภอบันดุงเพียงได้ครับมีเงินซื้อทั่วงอกบ่เนาะ ครับเพื่อติดตัวมาคุณอรุณเนาะครับเนาะครับพี่อรุณครับเสียอรุณเนาะครับเนาะครับกคันบ่มีรถแก่ทั่วงอกก็เอาคันของแอดยิมเด้อครับทะเบียน4106คันหาบ่พอ
ค่ะ
ครับ เอาแขนๆรถเอาทั้งท้ายรถจำแต่ทั้งท้ายก็คือ
ค่ะ
106ครับ ครับ ก็หลายคนพอสมควรนะครับ403ท่านครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับของแตงโมก็300 ของน้องไอ้ก็1,000แล้วสาธุสาธุครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์เข้ามาครับขอให้ปัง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 เลยครับเด้อครับผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ครับก็ขอให้วิทย์หนี้พิษสินครับผู้ใดมีพ่อครึ่งๆกลางๆก็ให้มีให้หลายๆหลายๆนะครับเนาะแล้วครับผู้ใดมีรวยอยู่แล้วครับก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับ FC ทุกๆท่านครับแอดยิมก็ได้มาเขาว่าเขาเรื่องเนาะว่าปูตามากระซิบบอกแม่คู่กังเว้นตัวใดให้ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เห็นแต่เกยุกิกำลังนั่ง อ่านไล่ FC อยู่ครับเห็นแต่โดดขึ้นรถนั่งกับว่าท่านนะครับขาเพิ่นยังเงาครับยุกินะครับเด้อยุกิเพิ่นมีนามสกุลไม่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ซิมซีนี่เนาะ
ไม่ใช่ยูกิยิมงิ
ยุกิ
ยิมงิ
ยิ้มงี้เด้อครับเด้อยิ้มงี้ครับ ครับสายานี่ครับผู้ตั้งให้ยุกิยิ้มงี้ บ่แม่นเจเหียนนะเด้อบัดนี้ครับกันบ่ได้เอิ้นเจเหียนบ่ได้ยินต้องยูกิยิ้มงี้โอ้
ค่ะ ถ้าบอนามสกุลเพิ่นเครียดเด้อค่ะ
เครียดครับเครียดครับครับผมคันผู้ใดเว้านามสกุลพร้อมสิยิ้มนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาเข้าเรื่องเข้าเล่าครับสำหรับแม่คู่ครับปูตามาเข้าฝันกระซิบบอกเลขยังมาเว้นให้ไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่16กรกฎาคมตัวใดเดี๋ยวนี้เขาได้ออกจากตลาดอยู่
ค่ะ
ครับไปหาล่าเบิดเมืองอุดรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือสิคักดูฝ้าวคักที่บอกแล้วยิ้ม ไอ้แอดยิ้มแอดยิ้มไปก็เด้อสันว่าฟ้าวไหล
ค่ะ
เนาะครับเนาะครับปู่บอกแม่ครูไปหยิบเอาแขนมาท่านว่าจักสิแขนบ่แขนได้พี่น้องเด้อครับกับฟังเป็นแนวทางครับผมความฝันครับมันก็มีเขามีหลุดครับผมแสดงว่าสวัสดีครับคุณนันทิดาเคปเปอร์สวัสดีครับครับ แอดทั้งสามจ้าครับขอบคุณครับสุขๆมันๆนะครับเด้อได้ตัวใดเนาะค่ะครับผมใจเย็นครับ ครับผมแล้วก็แอดยิมกำลังบอกว่าได้ตัวใดเนาะ ครับผมแม่ครู่บอกก็ปูบอกแม่ครู่ในฝันบอกให้ไปดึงสลากกินแบ่งรางวัลเลขท้าย2ตัวครับก็คือ60บ่แตงโม
ค่ะ
ครับ60 90แล้วก็
ค่ะ
สายา ปูตานี่ละสายาเหรียญรูปรอบปูตานี่คือ
ค่ะรูปหล่อปู่ตา69 ค่ะ
69 ดอดอ ปู่ตารุ่น69นี่แหละครับที่แม่คู่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
ค่ะ
60
ค่ะจดไว้ค่ะจดค่ะ
90ครับจดนะครับเด้อ
ค่ะ
60 90 แล้วก็ดอดอ
ค่ะ
ปู่ตารุ่น69ครับดอดอนี่ย่อมาจากหยังแอดยิ้มยิ้มก็ถามปู่แล้วครับมาจากดวงดีผู้ใดได้ไปแล้วดวงดีครับดวงดีมีสุขครับมีแต่เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าครับเฮ็ดอันใดกะมีแต่เพิ่มพูนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผมเนี่ยครับคำว่าดอดอนะครับเนาะปู่ตารุ่น
ค่ะ
69ครับผมแตงโมมีหยังฝาก FC บ่ครับ
ค่ะก็อยากฝากไว้กับย่าน FC เฮาลืมความฝันของไอ้ช่างไฟล่ะค่ะย่าน FC เฮาลืมเนาะค่ะ
โอ้ครับความ
ค่ะ
ที่ฝันว่าปู่ให้
ไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดเสือโลโก้ปู่ตา
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะ
บารมีปู่ตา
บารมีปู่ตารุ่น
97ค่ะ
997ครับผมต้องเต็ม3ตัวพร้อมดิ
ค่ะ
ครับบารมีปู่ตารุ่น997เฮ็ดสีแดงพร้อม
ค่ะ
ครับผมเฮ็ดเป็นสีแดงพร้อมก็สวยงามมีตัวอย่างบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะรอแป๊บนึงแล้วค่ะ
ผู้ใดไปแต่ว่า เพิ่น ความฝันเนาะแตงโมเพิ่นบอกว่าต้องทันวันที่16 ครับแต่ว่าเพิ่นสิเอาไป
ค่ะ
แจกมื้อใดก็บ่รู้อาจจะเป็นวันที่19ก็บ่รู้
ค่ะสิน้อยสิหลายปานใดเนาะค่ะทางทีมงานเราก็ยังบ่รู้เนาะค่ะเพราะว่า
ครับสิละครับ ครับก็แล้วแต่แรงศรัทธาเพิ่น
ค่ะ
ครับเพิ่นสิได้มาจากตัวครับแล้วแต่กำลังเพิ่นเนาะครับเพราะว่าแต่ว่าสร้างปันไฟเพิ่นก็ดวงดีมาตลอดเด้แต่เขายินข่าวว่า2งวดซ้อนหมู่นึงก็แสนแตก
แล้วแต่กำลังเนาะค่ะ ค่ะ
ครับกับป้าเพิ่นเนาะครับเนาะแสนแตกเพิ่นได้นำ
มีใคร
โอ้นี่บ่ครับ
ใครจะเรียนมาที่เห็น
โอ้ครับ นี่นะครับ ผมก็อยากจะสู้
เป็นปูว่าอยากจะซื้อว่ะ
<laughs> นี่นะครับเด้อ
ด้านหลังยิ้ม
ด้านหลังเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ผู้ใดครับไปคือเพิ่นเฮ็ดแจกเด้อครับเด้อครับแจกฟรีครับ แต่ว่าสิมือใดแอดยิมยังบ่รู้ครับแต่ว่าสิได้มาจากตัวก็ยังบ่รู้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอาจหรือบ่แน่แล้วเพราะว่าเสียสร้างปันไฟเพิ่นเป็นเสียเดี๋ยวอาจเฮ็ด997ตัวก็ได้
ค่ะ
ครับ ครับผม แต่ว่าโลโก้997นะครับเด้อครับผม อันนี้เป็นเสื้อนะครับเนาะครับแตงโม ครับ
ค่ะขออนุญาตพ่อพี่น้องเนาะค่ะ
ครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นโรงทานเนาะแตงโมเนาะ ครับโรงทานเด้อครับเด้อโรงทานเสือคือปู่สั่งให้เฮ็ดทันวันที่16แต่ว่าเพิ่นสิเอาไปแจกโรงทานอาจจะเป็นวันที่19ก็ได้ก็ยังบอกบ่ถึงเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับก็ยังบ่รู้ก็รอว่าสร้างปั่นไฟเพิ่นสิเอา ไปแจกพ่อแม่พี่น้องมื้อใดด้านหน้าเป็นรูปแม่ครูเฮาคือว่าเป็นตัวแทนปู่ตาเนาะแตงโม
ค่ะ
ครับ ครับผมเสื้อสวยอยากได้อยู่ค่ะครับอยากได้ครับรอติดตามอีกทีนึงว่าสร้างปั่นไฟเพิ่นสิเอามาแจกมื้อใด
ค่ะแล้วก็ยังบ่รู้เลยเนาะว่าเขาจะน้อยจะหลายปานใดค่ะ
ครับผม ครับแล้วก็ยังบ่รู้ว่าได้จักตัวครับเสื้อสวยอยากได้ค่ะ
ก็แล้วแต่กำลังของช่างไฟเพิ่นเนาะค่ะล่ะ ค่ะ
ครับเฮาตั้งจิตภาวนาได้สาธุให้ได้เสียบารมีปู่ตาบางสินะครับเด้อฟรีครับฟรีครับ
ค่ะอยาก ได้เสียก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง 997เนาะค่ะ
ครับ ครับ อยากได้เสื้อครับเฮาก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ 997ค่ะ
ครับ สายาปู่ตาน่ะ 997ครับผมอย่าลืมว่ามื้ออื่นครับแม่ครูปู่ให้แม่ครูไปจุดธูป
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นแม่ปู่หยิบเอง
ค่ะ
ครับหยิบเองให้แม่ครูเองมื้ออื่นนี่สุเทื่อกับปู่หยิบให้หยิบมาแล้วครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าปู่บอกว่าไปจุดอยู่ไสปู่ อยู่หอปู่บอกว่าขยับมาหน่อยนึงเนาะค่ะบ่ให้ไปจุดอยู่ <laughs> ค่ะไปจุดอยู่น้ำตกค่ะ
ครับ ครับครับปู่บอกว่าขยับมาหน่อยนึงว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับผม บอกเนาะครับเนาะครับผม <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นยังนะครับเห็นเป็น52อยู่ไสครับเห็นเย
52อยู่ไสเนาะค่ะ
อยู่องค์ปู่บ่ครับผม ครับครับกับบุญไผบุญมั่นเนาะครับเนาะ
หลุดลงนะ
ฮะ
หลุดลงนะ
โอ้ครับผมครับก็ให้สุขๆมันๆน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนครับดลบันดาลให้สายบุญทุกทุกท่านหรือว่า
ค่ะ
FC ทุกทุกท่านครับ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆมื้ออื่นพ้อกันอยู่วัดสาสนบลวรารามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ